สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเซลล์หลุย บี เอ็ม มอเตอร์กรุ๊ปนะครับได้มาส่งมอบรถนะครับผม TOYOTA VIOS ให้กับพี่เต้ยนะครับผมพี่เต้ยนะครับผมเดินทางมาออกรถกับเรานะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกกันเนาะกับการออกรถที่นี่เป็นยังไงบ้างอ่าพี่เต้ยครับผมการออกรถการบริการของเซลล์หรือว่าอ่าทุกคนที่นี่บริการเป็นไงบ้างครับ
บริการดีครับ
รถสวยถูกใจไหมครับพี่
ถูกใจครับ
สวยถูกใจนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่พี่เต้ยได้ไปในวันนี้นะครับผมเป็นโปรโมชั่นอะไรบ้างครับผม
ครับ ออกรถร้อยเดียวครับผ่อน
ครับผมโปรช่วยผ่อนนะครับผมครับผม
ครับ โพสผ่อน
แล้วก็เป็นแม็กยางใหม่ที่เราแถมให้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างสำคัญเลยนะครับผมสำหรับที่ลูกค้าได้ไปก็จะเป็นอาโปรจองร้อยนะครับผมได้ล้านเนาะสำหรับพี่เต้ยนะครับผมได้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับผมบอกเลยนะครับโชคดีสองเด้งเลยนะครับผมได้ทั้งรถสวยๆแล้วก็ได้รางวัลลอตเตอรี่กันไปอีกเนาะครับผม
ครับ ประทับใจครับ
ครับผมเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตส่งมอบลอตเตอรี่นะครับผมรางวัลให้กับพี่เต้ยนะครับผม
ครับ
ครับผมฝากเชิญชวนอ่าลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่สนใจออกรถยนต์มือสองนะครับ
มาออกที่นี่ครับ ออกรถง่ายครับ
สำหรับทางเราก็ขอขอบคุณพี่เต้ยนะครับผมที่วางใจให้ผมดูแลในเรื่องการออกรถแล้วก็ขอให้รถคันนี้ขับขี่ปลอดภัยขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับสำหรับผมเซลล์หลุยบีเอ็มมอเตอร์กรุ๊ปนะครับผมก็ขออนุญาตส่งมอบรถให้กับพี่เต้ยต่อไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ